บอกคิวป่ะ สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่มหกรรมมวยโลกวัดบ้านไร่สองนะครับเฉลิมฉลองหลวงพ่อคูณองค์ใหญ่ที่สุดในโลกศึก วี เอ็ม ซี เซเว่น เบนะครับ เราอยู่ที่อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมานะครับมวยคู่แรกวันนี้มาดูคู่เอกกันเลยนะครับฝ่ายแดงเพชรบางบอนกอกเกียรติยิมครับ ขึ้นป้องกันตำแหน่งแชมป์ ดับเบิลยู บี โอ เอเชียรุ่นจูเนียร์แบนตัมเวทหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ครับเจอกับแม็กเคลแกนไดออนโคนะครับชาวฟิลิปปินส์ประวัติของเพชรบางบอนชื่อจริงว่าการุณจารุเพเลอร์อายุ ยี่สิบเก้า ปีนะครับเป็นชาวเขตบางบอนกรุงเทพมหานครนะครับในอดีตที่ผ่านมาก็เป็นแชมป์หลายสถาบันนะครับทั้งรุ่นหนึ่งร้อยสิบสองและก็หนึ่งร้อยสิบห้านะครับ ชกมาทั้งหมด สิบแปด ครั้งชนะ สิบสอง เป็นการชนะน็อกห้าครับแพ้ห้าเสมอหนึ่งนะครับ ปัจจุบันก็มีคมพยัคฆ์ครับเป็น เทรนเนอร์นะครับคมพยัคฆ์ส่วนนักมวยชาวฟิลิปปินส์คุณสารชัยเชิญครับ
สับแมคแคร์กราเนอนโคนะครับนักมวยฟิลิปปินส์อายุแค่ยี่สิบสองปีนะครับ เกิดวันที่สิบเจ็ด มกราคมครับปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสองนะครับ ก็เป็นนักมวยที่ถือว่าสถิติ เยี่ยมยอดมากครับเพื่อชกมา ชนะสิบเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับแล้วก็ ยังไม่เคยแพ้น็อกใครข้อสำคัญเพิ่งแพ้เมื่อไฟที่แล้วนี่เองครับไปการต่อยที่แอฟริกาใต้นะครับเดินทางไปต่อยชิงแชมป์ ไอ บี โอ ที่แอฟริกาใต้ก็แพ้กับนักมวยเจ้าถิ่นครับลูซุโคมิโยมานะครับแล้วก็ที่เหลือผ่านมาที่ชนะมารวดเลยนะครับ และยังไม่เคยเดินทางมาชกเมืองไทยครับ มันแน่นอนคู่นี้
ก่อนนะว่าเป็น
เครื่องสำรองไฟฟ้ามาตรฐานอุตสาหกรรมป้องกันไฟดับไฟตกไฟกระชากนะครับติดต่อได้ที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด หก สาม ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ซูเปอร์ติกจัดจำหน่ายในสปป.ลาวนะครับโดยบริษัทวันเทรดดิ้งคุณสมศักดิ์บุญกิติพรบริหารงานในสปป.ลาวนะครับติดต่อได้ที่ สอง ห้า ศูนย์ หก สาม ศูนย์ ขอบคุณบริษัทแกนแอนด์แกนสปอร์ตกรุ๊ปจำกัดขอบคุณกระท่อมหินนันทพักครับวังน้ำเขียว
โอ้โหเกมดูเดือดเลยครับตอนนี้แลกกันแล้วครับเพชรบางบอนกับทางด้านแมคเคครับ วิหมัด ยับขวาของแมคเคครับทำลายจังหวะเจ้าแก๊ปต้องโยกเข้าไปครับ โอ้โหตอนนี้ชุดนี้ครับทำได้สวยเพชรบางบอน จะเป็นคู่ดูเดือดอีกคู่หรือเปล่านะครับหลังจากที่คู่เทิดศักดิ์กับไซโดได้รับการยกย่องให้เป็นคู่มวยดูเดือดของโลกเลยนะครับ ประจำปี สองพันสิบสี่ หรือ สองพันห้าสิบเจ็ด นะครับจากการยกย่องขององค์กรมวยโลกนะครับ
พูดถึงเทิดศักดิ์ครับคุณสารชัย
ครับ
จะกลับมาชกอีกครั้งหนึ่งในวันที่ เก้า ธันวาคมนี้นะครับ ที่เวทีมวยชั่วคราววัดตะโกครับ
ครับ ครับ
อำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
ตอนนี้ รู้สึกจะมีขยับหรือเปล่าฮะกรรมการ
ครับ
อาจารย์แสวงทวีคูณนะฮะตรวจ เครื่องป้องกันนะฮะกระจับ อนุญาตให้ชกต่อครับ ซ้ายกับขวานี่แหมเวลาเวลาพุ่งตัวหรือก้มตัวเข้าหากันนี่ศีรษะมาเลยนะต้องระวังครับศีรษะอาจจะชนกันได้
ครับ มวยซ้ายมวยขวาโอ้ยนี่นะครับชิงจังหวะ สวยครับ แหมไม่ธรรมดาจริงครับนักชกฟิลิปปินส์รายนี้
ก็เรื่องคู่ต่อสู้ต้องพิถีพิถันเป็นพิเศษนะครับ ทีมงานฝ่ายต่างประเทศทั้งคุณหนึ่งแล้วก็น้องดิวนะครับ ก็คัดเอาแบบกระดูกมาเลยนะครับ เพื่อที่จะทดสอบนักมวยของไทยด้วยนะครับ ว่า ถึงเวลาหรือยังที่จะกระชาก ล่าบัลลังก์โลกนะครับกระชากแชมป์โลกสถาบันใหญ่
สถิติของเขานี่ชนะสิบเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนี่ไม่ธรรมดานะครับ เพิ่งแพ้มาแค่ครั้งเดียว
จังหวะสวนหมัดกันนี่ น่ากลัวเลยนะครับแฟนๆที่วัดบูไผ่ก็หวาดเสียวครับ ดูเกมแล้ว ต่างคนต่างจะจะชิงเดินนะครับ
เออ
ทางด้านแม็กเคลก็
ได้ลุ้นนะ
มีจังหวะก็ออกมาซ้ายได้อย่างสวยๆครับ
ได้ลุ้นได้เสียวกันตลอดครับโอ้โหซ้ายเขาก็น่ากลัวครับแม็กเคโอ้โหเพชรบางบอนบวกขวาครับซะโอซ้ายโดนครับ
โอ้ย ระวังซ้ายด้วยครับเพชรบางบอน แหมดูแล้วนี่หวัดเสียวครับ จังหวะที่เราออกเคลี้ยงขวาออกไปเนี่ยเขาซ้ายสวนเลยนะครับซ้ายตรง
และมีเขามี step นะครับคุณสารชัยดูเขาโยกไปโยกมาครับดู
ครับ
การเต้น footwork ของนักมวยฟิลิปปินส์ครับ
นี่ผ่านการชิงแชมป์โลกมาแล้วนะครับไฟล่าสุดชิงแชมป์ของสถาบัน ไอ บี โอ ที่แอฟริกาใต้มา มันดีกรีนี่ไม่ต้องห่วงครับ
มาหมดยกครับพักสักครู่ครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารขอบคุณเครื่องปรับอากาศมิตซูบิชิเฮฟวี่ดิวตี้ ขอบคุณมิตซูปัตตภีทองขอบคุณห้างหุ้นส่วนจำกัด เจ็ดเก้า เจ็ดเก้า นอพาณิชย์นะครับและขอบคุณมอนทาน่าอินเตอร์เทรดจำกัดครับ
โอ้โหช่วงสิบวินาทีแรกครับ แม็กเคลนี่มาเป็นพายุเลยนะครับทั้งซ้ายทั้งขวา เพชรบางบอนก็บอยั่นครับ ชิงเดินก่อนอัดลำตัวครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาโอ้โหแลกกันแล้วครับ แม่หวาดเสียวนี่ครับไม่ถอยครับเจ้าแก๊ปเพชรบางบอน พยายามจะต่อยแล้วก็เรียกความมั่นใจนะครับ แชมป์โลกสถาบันใหญ่รออยู่โอ้โหครับ คุณสารชัยดูหมัดของเพชรบางบอน
ครับ โอ้โห นี่เขาแลกลำตัวกันเลยนะครับ นวดลำตัวก็แข่งกันเลยนี่เพราะว่า นานทีครับเห็นมวยที่แลกลำตัวแข่งกันเนี่ย ถือว่าทนทรหดทั้งคู่ครับ โอ้โหตอนนี้ออกหมัดใส่กันไม่หยุดครับไม่มีการดูชั้นดูเชิงแล้วครับ วัดกันเลยดูครับซ้ายกับขวา เจ้าแก๊ปหรือแม็กเค โอ้โหซ้ายครับ มา ต้องระวังนะครับซ้ายตรงของทางด้านแม็กเคครับ เพชรบางบอนอาศัยตัดลำตัวแล้วขึ้นบนนะครับ ถือว่าเป็นดาวรุ่งเบอร์หนึ่งเลยของก่อเกตกรุ๊ปครับ เพชรบางบอน โอ้โหนี่ แหมสเต็ปเท้านี่ใช้ได้เลยครับทางด้านแมคเค
โอ้โห น็อกได้ครับยาดมเชงเชงแล้วก็เชงซิมอิวนะครับมอบให้ สามพัน บาทครับคุณอมรินทร์พรประธาน
ช่วงกลางยกสี่ครับแมคเคลซ้าย จะผ่านตลอดหรือเปล่าครับเพราะว่าขวาของเพชรบางพรก็ ไม่ธรรมดาครับ วันนี้ต่อยทรงบูครับโอ้โหดูอัดลำตัว <laughs> เอาละครับเป็นลูก
โอ้โห
ลูกที่เทรนเนอร์คมพยัคฆ์นี่เทรนมาเลยครับ
โดน ชักตัวแข็งแล้วนะคุณสุนนท์
ใช่ครับดูครับอาจารย์
โดนลำตัวเยอะๆครับ ไหวไม่ไหวครับโอ้บวกซ้ายครับแม็กเคโอ้ยขวาไม่ถูก
แม่นี่เราได้เห็น ลูกตัดลำตัวเพชรบางบอนนะครับที่พัฒนาขึ้นมาดูครับต่อยไม่หยุดเลยนะครับ นี่นะครับอาวุธเด็ดเลยดูซิว่าแม็กเคจะทนได้แค่ไหนครับตอนนี้เริ่มโดนแล้วแม็กเค โอ้โหเคาะลำตัวโน้นลำตัวขึ้นบน แหมขวาหลุดไปนิดเดียวครับ
โอ้เกิดอะไรขึ้นครับคุณสารชัยแตกหรือเปล่า
อ้าว ศีรษะครับศีรษะ
เดี๋ยวกรรมการแสวงทวีคูณ
อ่าดูดูแล้วไม่เป็นไรครับ
เบรกเกมนิดไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรไม่แตก
ลุยต่อ
ก็เป็น อุบัติเหตุอาจจะชนกันได้นะ
ใช่ครับอย่างที่อาจารย์เรียนครับมวยซ้ายกับมวยขวา ผมอาจจะโคโคกันโดยที่ไม่ตั้งใจครับ เป็นบอลเดินอีกเดินอีกกาจะเก็บให้อยู่นะครับ
โอ้โห
กาวน็อกเลยครับคุณสารชัยดู
โอ้โห นี่แหละครับตัดลำตัวครับเป็นบอลแม
มาหมด่ยกครับ วัดบุไผ่ มหกรรมมวยโลกวัดบ้านของเฉลิมฉลอง รูปหล่อหลวงพ่อคูณองค์ใหญ่ที่สุดในโลกกับศึก วี เอ็ม เซเว่น เบนออโตโมบิลประเทศไทยครับขอบคุณบริษัทเอเชียออยล์ครับบริษัทแอคคอร์ดพรีเวลอิเล็กทริกหนึ่งเก้าเก้าเก้าจำกัดหลอดไฟไล่ยุงสบายดี เช็คอินอันดามันและขอบคุณปานะโอสถยาแคปซูล วีแม็ก สู้ทุกสนามครับ
ยกหกเริ่มครับเพชรบางบอนป้องกันแชมป์หนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ของ ดับเบิลยู บี โอ เอเชียครับเจอกับแมคเครฟิลิปปินส์ เดินติดตลอดครับเจ้าแก๊ปวัย ยี่สิบเก้า ปีนะครับ จากบางบอนกรุงเทพมหานครเป้าหมายใหญ่ก็คือแชมป์เป็นโลกทั้งสามสถาบันนะครับช่วงต้นปีหน้านี่เสโก้บอกได้ชิงแน่นอน ช่วงเวลาที่เหลือก็ต้องต่อยให้ประทับใจแล้วก็ ติดแฟนๆมวยให้มากที่สุดนะครับ ไฟนี้ก็เห็นการพัฒนาการของเพชรบางบอน เทรนเนอร์ก็คือคมพยัคฆ์ครับคมพยัคฆ์คมพยัคฆ์นี่ต่อยลำตัวเก่งมากนะครับคุณสารชัย
ครับ
เป็นต่อยแบบหมัดตัดลำตัวนี่แหละครับ สูตรของคมพยัคฆ์
ก็ เรียกว่าสอนเทคนิคครับของ
นะครับ กับแม็กเกรวันนี้ออกแรงเยอะเลยครับเจ้าแก๊ปของเรา แม่เพราะว่าคู่ชกก็ประสบการณ์สูงครับ ผ่านการชก ศึกใหญ่ๆมาแล้วนะครับแม็กเกร แล้วก็ช่วงหลังๆอย่างที่ คุณสัญชัยเรียนครับว่าฟิลิปปินส์เขาก็เข้มในเรื่องของนักมวยที่เดินทางมาชกในต่างแดนนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะการมาเมืองไทยนะครับ
ก็สถิติชกเนี่ยเห็นจะเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ อย่างแมคเคนี่ไม่ใช่เป็นมวยที่แพ้สิบกว่าครั้งอะไรเงี้ยนี่แพ้มาแค่ครั้งเดียว
มาทำท่าจะ
โอ้
ทำท่าจะหัวซุกหัวซุนหนีนะ เออ
จะเข้าร่องเข่าครับอาจารย์
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
<laughs> ครับ
เหมือนยังไม่สุดนะยังไม่สุดนะคุณสุนนท์นะ
ครับกรรมการแสวงก็พยายามจะเตือนครับเพราะว่าก้มต่ำครับแมคเคลแล้วก็ลูกชอบหันหลังด้วยครับ
เอาละครับแหมผ่อนนิดนึงครับเอาละครับเข้าลุยต่อครับยิงขวาเข้าไปเพชรบางบอน แหมแมคเคเอียงข้างให้เอา เจอขวาของเราเข้าไป กรรมการแสวงให้ชกอุ้ยแหม รีบฉวยโอกาสเลยนะครับทางด้านแมคเค แหมเตรียมบล็อกไว้แล้วครับเพชรบางบอน แมคเคก้มต่ำเข้ามาอีก
ถ้าระยะห่างนะแมคเคเขาจะมีซ้ายจ้วงมาแบบว่า น่ากลัวนะครับซ้ายของแมคเคล เพชรบางบอนต้องติดตลอดครับ
ก็ คือพอออกมาแล้วก็โดนนะ
ใช่ครับ
คือเราก็โดนเหมือนกัน โอ้โหนี่นะครับซ้ายลูกนี้นะอย่างที่คุณสุนนท์บอก เพชรบางบอนนะครับ บางทีป้องล่างโดนบนอ้อแล้วครับแลกกัน แต่แม็กเคเวลาแกนั่นแล้วแกก็หยุดนะ คือแกออกได้สักประมาณหนึ่งสองแล้วก็หยุดโดนแล้วครับคุณสารใจ
โดนแล้วครับโดน
โอ้โห เอาแล้ว
โอ้ ยขวานี่ครับ
รอจนได้ครับ
รอหมัดนี้มานานครับเจ้าแก๊ปโอ้โหสวนลงไปเปี้ยงเดียวครับลงไปนั่งเลยครับ
จะลุกไหมครับ
กรรมการแสวง ไม่น่าลุกครับคุณชัยไม่
โอ
โอ้
ลุกครับ
้ยเรียบร้อยครับ
แม่
เรียบร้อยครับเราจะพักกันก่อนสักครู่นะครับ เดี๋ยวจะกลับมาดูภาพ slow motion แล้วก็ได้การชูมือนะครับพักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ดูภาพช้าครับ เดินติดโอ้โหนี่ครับสวนหมัดขวาเข้าเต็มกระโดงคางครับ
โอ้โห
ลงไปนั่งก้นจำเบ้าเลยครับ